สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับแล็ปท็อปอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ๊ตอยู่กับ HP Envy x สามหกศูนย์ สิบสาม ตัวนี้เป็นแล็ปท็อปหน้าจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ แต่ว่าความพิเศษของเขาคือ นอกจากจะใช้ในลักษณะรูปแบบแล็ปท็อปทั่วๆไปได้แล้ว จอของเขาเนี่ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้เขาเป็นแท็บเล็ตได้ที่สำคัญเขามีปากกามาให้แล้วด้วย ก็สามารถขีดขีดเขียนเขียนลากได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นโมเดลที่ยังคงเป็นของปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะครับ เปิดมาในช่วงปลายปีดังนั้น ตัว ซี พี ยู ของเขาก็ยังคงเป็น Gen สิบสอง อยู่นะครับ รหัสตัวนี้ ไอ ห้า หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ยู เป็นรหัสประหยัดพลังงานดังนั้นเนี่ยก็อย่าคาดหวังในเรื่องของแบบ performance ที่จะแบบแรงมาก แต่ว่าการใช้งานทั่วๆไปถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ราคาเปิดตัว สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าไปส่องในเว็บไซต์ดูแล้ว ตอนนี้ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดเยอะมากเลยนะครับ เหลือ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ รูปทรงภายนอกเนี่ยการออกแบบยังคงมีความเป็นแฟชั่นนะครับ สมกับความเป็น HP จริงๆ รุ่นนี้มีด้วยกัน สอง สีนะครับ มี Natural Silver ก็จะเป็นสีเงินดูแฟชั่นไปเลยกับตัวนี้ที่ดูสุขุมขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ชื่อว่าสี Space Blue นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดดูจากฝาหลังแล้ว สิ่งที่ประทับใจแรกก่อนเลยแล้วกันคือโลโก้ ความเป็น HP เนี่ยโลโก้เขาดูโมเดิร์นขึ้นแล้วจากเมื่อก่อน ถ้าเกิดเราจำได้ครับ ตัวนี้ดูแบบทันสมัยดูแบบดีเลยนะครับมินิมอลแล้วก็สวยสำหรับวัสดุนะครับ ส่วนใหญ่เกือบจะทั้งหมดของเครื่องเนี่ย วัสดุเป็นอลูมิเนียมแบบด้านนะครับ ก็ให้สัมผัสที่โอชอบแบบนี้มากกว่านะ มันมันมันดูแลยากนิดนึง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเนี้ยมีความกังวลว่าพกไปข้างนอกหนักหรือเปล่านะครับก็ถือมือเดียวได้ ตัวนี้หนัก หนึ่งจุดสามสี่ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากด้านข้างมีความบาง พกพาง่ายๆนะครับ ผู้หญิงสามารถพกได้เลยถือแบบกระเป๋าเคียงใบหนึ่งไปทำงานข้างนอกได้สบายเลยนะครับ ตรงบานพับก็มี detail เพิ่มมาด้วยนะครับ ก็จะมี Envy Screen มา แล้วก็ถ้าดูจากมุมนี้จะเห็นได้ว่ารูปทรงของเขาเนี่ยจะมาลักษณะแบบเหลี่ยมนะครับ ด้านล่างก็จะมีความเหลี่ยมจัดนิดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านบนก็มีการลบเหลี่ยมที่โค้งมนเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ว่าตัวนี้มีปากกามาให้แล้วที่เก็บปากกาของเขาอยู่ทางด้านขวานะครับ เป็นแม่เหล็ก ที่ดูดค่อนข้างแน่น แน่นแบบแน่นมากอ่ะ คือเขย่าไม่หลุดอ่ะนะฮะตัวปากกาเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มสองปุ่มบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีสลักเล็กๆนะครับ ให้เราเลื่อนเพื่อที่ชาร์จแบตเข้าไปได้ เพราะว่าเมื่อกี้แปะแล้วมันจะไม่ชาร์จนะครับ ต้องชาร์จผ่าน Type C ซึ่งเวลาเราเสียบชาร์จไปแล้วเนี่ย ไฟสถานะจะแสดงที่ด้านหลังตรงนี้ เอาละครับสำหรับด้านในนะครับ พอเราเปิดเนี่ย เปิดด้วยมือเดียวได้นะคุณผู้ชม แต่ว่ามันเปิดได้ในช่วงประมาณแบบเกือบ เก้าสิบ องศา ไม่ไม่ตั้งฉากซะทีเดียวนะครับสำหรับมือเดียว หลังจากนั้นเนี่ยบานพับของเขาก็จะเริ่มหนืดแล้ว เพราะว่าเขาจะต้องปรับตัวให้มันหนืดสมกับความที่เขาเป็น สามหกศูนย์ ก็คือเปิด หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ เปิดแบบสุดทางได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีความหนืดนิดนึง แล้วความมั่นคงของ hinge หรือบานพับของเขานะครับ เนี่ยเขย่า ก็ไม่โยกเยกนะครับ ถือว่ามีความมั่นคงดีนะครับ งานออกแบบถือว่าแน่นอยู่นั่นอยู่ ตัวนี้หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ สีสันเนี่ยมีความสดใสอยู่แล้ว แต่ว่าการทัชสกรีนและการเขียนด้วยปากกา หัวของเขาก็จะมีความคมใช่ไหม เขาก็protect หน้าจอด้วยกระจก Gorilla Glass ทำให้เราหมดห่วงในเรื่องการขีดเขียน แม้จะไม่ติดฟิล์มกันรอยก็ตาม จากจอมาสู่พอร์ตนะครับ พอร์ตการใช้งานให้มาไม่ได้เยอะมากนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมี Audio Jack แบบ Combo สามจุดห้า Slot Micro เอส ดี Card นะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type A แบบ Super Speed นะครับ ตัวนี้รองรับความเร็วสูงสุด สิบ Gigabit per sec นะครับ ตัวนี้เนี่ยโอชมเชยอีกจุดหนึ่งคือการออกแบบของเขานะครับ ถึงแม้จะเป็นพอร์ต Type A เขาก็ใส่detail มามีmechanic เล็กๆนะครับ ก็คือเมื่อเราไม่ใช้งานเนี่ยก็mechanic จะทำการ slope ไปกับเครื่องทำให้เครื่องเนี่ยดูบางนะครับ แต่พอเราต้องการใช้งานเราก็แค่ง้างมันออกมานิดนึงนะครับ ตรงนี้ข้อควรระวังนิดนึงเวลาใช้งานก็ระวังว่าเสียบผิดเสียบถูกเดี๋ยวมันจะพังเอาได้นะครับก็ค่อยๆเปิด ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็จะมี Thunderbolt สี่ สอง พอร์ตนะครับ ตรงนี้รองรับ พี ดี แล้วก็สามารถต่อ Display Port ได้เพราะเขามีโปรโตคอลที่รองรับมานะครับ แล้วก็มี Type A แบบ Super Speed อีกพอร์ตหนึ่งมี Mechanical เหมือนกันนะครับ slope ไปกับเครื่อง มาถึงคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ เพราะว่าเราใช้งานกันเยอะเนอะตัวนี้เนี่ยเอาอย่างนี้ละกันด้วยความที่sizing ของตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็นขนาดหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ พื้นที่อาจจะมีไม่เยอะมาก แต่ว่าว่าพื้นที่แบบนี้กำลังดี เพราะว่ามือโอ๊ตเนี่ยสามารถพิมพ์ได้ทั่วถึงโดยที่ไม่ต้องเอื้อมมือนะครับ ระยะของปุ่มมันมีความคุ้นเคยนะพูดตรงๆว่าโอใช้ MacBook Air อยู่นะครับ ก็ระยะของปุ่มมันกำลังดี ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนะครับ แล้วก็สัมผัสเนี่ยก็ถือว่านุ่มดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมของเขาคือการออกแบบเนี่ยมาถึงยันปุ่มเลยนะยันคีย์บอร์ดเลยนะมีความพิถีพิถันนะครับ ตัวหนังสือถ้าดูจากตาเปล่าตรงนี้เนี่ยมีความคมนะครับ แล้วก็ไฟ backlit ที่เขาทำมาเนี่ยก็มีความสม่ำเสมอนะ ไม่มีจุดไหนที่เป็นจุดบอดนะครับเห็นจะเห็นได้ว่าเห็นปะไฟมันทะลุตัวหนังสือขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ว่าที่น่าเสียดายคือในเรื่องของ Touchpad นะครับ ด้วยความที่พื้นที่จำกัดด้วยมั้ง มันก็เลยมาขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับ ขนาดค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับมือโอ๊ตเห็นปะก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าสัมผัสเนี่ยก็ถือว่ามีความแม่นยำแล้วก็มีความนุ่มด้วย อีกอันหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือเรื่องปุ่ม function key นะครับ ปุ่มเนี่ยมันก็จะมีคีย์ลัดที่อาจจะบางปุ่มเราไม่ได้คุ้นเคยนะครับ อย่างปุ่ม เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นการเรียก emoticon ขึ้นมานะไฟล์ GIF ไฟล์ emoticon หรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าเขาก็มีมาให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆกับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่ม เอฟ สิบสอง ปุ่มนี้เนี่ยพอกดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเรียกเมนูลัดขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันของทางตัว HP นะครับไม่ว่าจะเป็น HP Command Center Omen Gaming หรือว่า My HP รวมถึง HP Palette นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการ Creativity ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Sketchbook ที่เขามีมาให้เป็นซอฟต์แวร์ของทาง HP เลย ซึ่งทำงานได้ร่วมกับปากกาได้โอเคด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่ทิ้งปมไว้ว่ามีแอปพลิเคชันรองรับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับ ด้วยความที่ position ตัวนี้แล้วกันนะครับ ทาง HP เนี่ยเขาชูมาเลยว่าเพื่อ content creator นะครับ แต่ว่าเป็น content creator ในมุมของการ drawing การวาดรูปนะครับ หรือว่าการ sketch รูปต่างๆ หรือว่า retouch รูป จะไม่ได้ข้ามขั้นไปถึงขั้นตัดต่อวิดีโอนะครับ เพราะว่าดูจากสเปคแล้วเนี่ยน่าจะไหวแหละแต่มันเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับ อย่างสเปคของเขาเนี่ยมากับ ซี พี ยู รหัส U นะครับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสามศูนย์ ยู แล้วก็ RAM on board สิบหก กิกะไบต์ ส่วน storage ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ชิปกราฟิกนะ Iris เอ็กซ์ อี นั่นหมายความว่าเห็นปะมันก็จะไม่ได้แรงมาก ถามว่าตัดวิดีโอได้ไหมก็คงตัดได้ครับ แต่ว่าเป็นเหนื่อยตรง Export นะ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ รองรับ Wi-Fi หก อี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าทำออกมาน่าจะโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามีการจูนเสียงกับ Bang and Olufsen นะครับ ก็เป็นชื่อที่เราคุ้นกันนะในวงการของเครื่องเสียงหูฟังอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และที่เขาให้มาด้วยสำหรับคนทำงานนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Microsoft Office สองพันยี่สิบเอ็ด เราสามารถเข้าไป activate แล้วก็ใช้งานได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังเพลงกันนะครับ อันนี้เป็น list ใน Spotify ที่โอใช้ออกกำลังกายนะ ก็เป็นเพลงออกกำลังกายนะครับ เป็น list คือต้องบอกว่าเสียงเขาเนี่ยเนี่ยเปิดดังสุดเลยนะ ดังสุดเลยนะครับ เสียงดีมิติดีนะครับ สมกับเป็น Bang and Olufsen
Welcome to Tabata.
แล้วก็มีเบสให้ได้ยินด้วยนะ คือถ้าเกิดใครเอาไปฟังเพลงเนี่ย
Four,
ก็เป็นแล็ปท็อปเครื่องหนึ่งที่ฟังเพลงแล้วให้มิติเสียงดีมีเบสมีอะไรมานะครับ เดี๋ยวต่อไปโอจะดู Netflix ด้วยนะ ปกติโอก็โหลด Netflix มานะครับสำหรับ Netflix เอง เห็นปะสีสดมาก แล้วนี่ดูซีรีส์ในขวัญในดวงใจโอ๊ตมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะ ซีซั่นสองมาแล้วนะครับ The Heartstopper เนี่ยจอมีความสดใสแล้วก็ความสว่างหน้าจอนะครับ อย่างตรงนี้เองเปิดสุดเหมือนกัน เห็นปะแดงจัด ก็ดำก็ดำสนิทด้วย แต่จอของเขานะครับ ก็ถ้าเกิดดูเรื่องความละเอียดเนี่ย อันนี้ความละเอียดสูงสุด สองจุดแปด เค นะครับ แล้วก็ถ้าดูเป็นพิกเซลนะ ก็ สองแปดแปดศูนย์คูณหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถามว่าในแง่ของความบันเทิงเพียงพอไหมโอมองว่าก็พอแล้วนะ มันก็ดูคมชัดดีแล้วนะครับนอกจากวัสดุการออกแบบของเขาพรีเมียมแล้วนะครับ ระบบเสียงเนี่ยก็ดีด้วยครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือเว็บแคมที่เขา built-in มาให้นะครับ ตัวกล้องของเขาเนี่ยนะครับความละเอียดสูงถึง ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สภาพแสงเว็บแคมส่วนใหญ่ที่รีวิวแล็ปท็อปมาจะไม่ค่อยรอดในสตูเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมี noise เยอะ อย่างตรงนี้เองนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยโอก็ record ด้วยกล้องเว็บแคมของเขาเลยเห็นได้ว่ามีความชัดแจ๋วเห็นปะเห็นรูขุมขนเห็นความมันบนใบหน้าเห็นหนวดเห็นทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสภาพแสงในห้องไม่เพียงพอเนี่ยเขาก็ยังมีตัวช่วยด้วยนะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งที่เด้งขึ้นมานะครับซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ มีเหมือนวงแหวนไฟนะครับหรือว่าไฟช่วยอีกเล็กน้อยในสภาพแสงที่เรารู้สึกว่าต้องการให้มันสว่างขึ้นนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเรายังสามารถปรับในเรื่องของอุณหภูมิโทนสีผิวได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น warm หรือว่าจะเป็นตัว cool tone นะครับ คลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเป็นการอัดบางส่วนจากตัวไมค์ของแล็ปท็อปเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดจะเอาไป video conference ประชุมออนไลน์ ทั้งภาพและเสียงเนี่ยยังไงก็ผ่านสอบผ่านแน่นอนแล้วนะครับ เรื่องของพลังงานนะครับ ตัวนี้เนี่ยมากับแบตเตอรี่ สี่ เซลล์ความจุ หกสิบหก วัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วตัวอะแดปเตอร์เนี่ยขนาดก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ตัวนี้ หกสิบห้า วัตต์นะ ก็ยังเป็นสายแบบดั้งเดิมนะครับ ก็จะมีสาย เอ ซี มาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสายชาร์จของเขาเป็นสายแบบถักนะ ก็จะมีความทนทานโอ้ชอบนะ สายถักดูหนักแน่นดี ดูหนาดูใหญ่นะครับ แล้วก็การ test แบตเตอรี่เนี่ย test ด้วย พี ซี Mark แปด ในโหมด Work Conventional ผลทดสอบออกมาอยู่ที่ หก ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที แต่ถ้าถามว่าเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปสาย business ออกไปข้างนอกบ้าง มีการ sleep เดินทางแล้วก็มาเปิดใช้งานเนี่ยยังไงก็อยู่ได้ยาวๆนะครับ ประมาณ แปด ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าน่าจะทำได้นะครับ การใช้งานร่วมกับปากกาเนี่ยโอใช้ทั้งบน Good Note นะครับ ซึ่งเป็นแอปยอดนิยมที่คนใช้จดกันกับอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Concept Digital Drawing and Sketching ที่เขามีมาให้ที่ HP Palette นะครับ เริ่มจาก Good Note ก่อนละกัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่น่าจะอยากรู้ใช้จดกันเยอะ นักเรียนนักศึกษาใช้กันแบบค่อนข้างจะแพร่หลายนะสำหรับการจดโน้ตตรงนั้นเนี่ยก็จดได้ครับ การตอบสนองก็ถือว่าดีครับ แต่ว่ามันจะมีนิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีความลั่นนะครับเวลาเราเอามือนาบเขียนลงไปเนี่ยมันก็จะมีลั่นบ้างทำให้จุดที่เราต้องการเขียนอาจจะมีคลาดเคลื่อนนะครับกับอีกโปรแกรมหนึ่งที่เขาให้มาเนี่ยตรง Concept Digital อะไรเนี่ยที่ชื่อยาวๆเนี่ยนะครับใช้งานดี อันนี้ตอบสนองดีนะครับเหมาะกับการ drawing แล้วก็มีการลงน้ำหนักหนักเบาตัวหัวปากกาได้เลยนะครับแล้วก็มีเส้นสายแบบดี ถือว่าตอบสนองได้ดีครับ ส่วน position ในการใช้งานถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการนาบมือมันจะทำให้เราเนี่ยมันลั่นมันไม่ตอบสนองนะครับ ก็มี option นะ ก็คือเราอาจจะใช้ในลักษณะของ นี่เป็นเต็นท์นะครับก็คือเหมือนแบบวางเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็เขียนแบบมือยกลอยขึ้นมา หรือถ้าเกิดเราต้องการวางระนาบนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะ คือเขาเนี่ยจะมี rubber feet มาให้ทางด้านนี้นะครับพอเราปรับแล้วเนี่ยเราก็สามารถวางระนาบได้ไปเลยโดยที่เครื่องเนี่ยไม่เป็นรอยขณะเดียวกันเวลาเขียนน่ะเราอาจจะแก้ปัญหาโดยการใส่ถุงมือนะครับหรือหาผ้ามารองก็ได้เพื่อลดการที่หน้าจอเนี่ยมันจะลั่นอ่าก็เป็นการแก้ปัญหาที่ตัวเรานะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึง มาสรุปกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกพอมีปากกากับจอทัชสกรีนโอก็เลยมุ่งเน้นเป็นเรื่องการขีดเขียนเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องทัชสกรีนลั่นเข้ามาทำให้รู้สึกว่า fail เหมือนกันตอนแรกนะ แต่พอเราไปอยู่กับเขาจริง ๆ จังๆนะครับไปอยู่เขาลึกๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันทำให้เราประทับใจหนึ่งเลย งานวัสดุประกอบพรีเมียม แล้วก็ดีไซน์สวยนะครับ บางเบาพกพาสะดวกนะครับ จอสีสันสดใสลำโพงเสียงดี กล้องเว็บแคมเนี่ยชัดมากด้วยนะครับทำให้ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าประทับใจนะครับ แต่ว่ามันก็มีบางสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันแอบขาดขาดไปอยู่เหมือนกันอย่างเช่นตัวปากกานะครับโอเคแหละเก็บแล้วแม่เหล็กมันดูดแน่นดีนะครับแต่ในกระเป๋าเนี่ยปากกาก็ไม่หลุดหายง่าย แต่เขาไม่ได้แปะแล้วชาร์จได้เลยนะครับ มันต้องเป็นการชาร์จผ่านสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ถ้าเกิดใครต้องการที่จะใช้งานในฝั่งของแล็ปท็อปมีการ present งาน คอมเมนต์งาน ต้องการใช้ปากกา แล้วก็ใช้หน้าจอราคานี้เนี่ยไม่แพงครับ